สีใหญ่เป็นสาวแล้วน้องเพชรน้องพลอย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกลับแล้วนะครับ พรุ่งนี้กลับแล้ว
เต้นไหมคะ Dancing
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับครับพี่
เพชรเพชรเพชร เพชรมาร้องเพลงหน่อย
เสียดายครับว่าสั่น
นะ อัปสราก็ได้
พี่อ้อว่าเสียดายครับ
มันไม่ มันไม่ขึ้น
อัปสรา
มันไม่ขึ้น
คอมเมนต์แต่ว่าในนี้มี
เพชรชาอัปสราไง
ผักไม่รัน
ฮักอายเพลงนี้
แอบสลุด โอเค ค็อกเทล
มารอบหน้าเจอกันน้องแอ
แชมเปญ
น
แม่ที่ดีคือแม่
พี่บุ๋มจะเอาแชมเปญเหรอ
อย่าไปหมูกินเด้อมีเด้อ
เอากลับบ้านโอ้ยขอบคุณครับ thank you so much
อาบน้ำยังเป็นมูจุดไต่มาโฮมให้เลย
น้องบอยพี่ว่าน้องบอยต้องได้ซื้อน้ำหนักเพิ่ม
แต่ได้ยี่สิบ
ใช่ไหม
เหลืออยู่ค่ะ
เหลือยี่สิบ
จัดไปครับผม
ยี่สิบโล
โอ้ยขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพอดีเลย สองคนผัวเมีย
ไม่กินเผ็ดใช่ไหมล่ะ
ไม่ค่อยมีเพื่อนนะเพราะว่าทำแต่งานไม่ได้ไปไหนเลยเวลาการจะไปไหนแต่ละครั้งมันเหมือนมันใช้เวลาเยอะก็กินกันสองคนผัวเมีย
เวลา
ครับ
ต้มยำลูก
อันนี้ไม่ได้ตีแม่ดีเจ็บดิ
พี่บุ๋มรู้ไหมน้องบอยให้ไปหลังห้างได้เลยนะ
มักบ่าวสกลนคร
แต่ก็ได้นะ
กินกับอะไรคะ
เขาจะเยอะแล้วนะลูก
โซนโซนหนึ่ง โซนโซน โซนมา เรามันโซนอยู่
อย่านะนางไปออดิชั่นมาสี่ห้ารอบนะจ๊ะ
มาโพธินอมาสกลนครน้องสาว มาพบอ้ายและใจหอมหอนขอคนตาหอนน้องยืนอ่อนซ้อนยังบอกว่า หอมผิวอำทำผู้หอนบาดใจ มาเที่ยวคงใหญ่ไว้พระธาตุเชิงชุม มาร่วมชุมนุมแห่ปราสาทพึ่งประจำปี ได้มาครั้งแรกประทับใจน้องคักอีหลี อยากชวนคนดีมาไปเป็นเคยขอนแก่นหมอทันมีแฟนไปอยู่ขอนแก่นกับน้องบอ
รอดูเลยว่า ว่าแก้วจะแตกตอนไหนนะคะ รอลุ้นนะคะ
โอ้นอพี่ชายเอ๋ยชายเอ๋ยพอแต่มาเห็นเจ้า ต้องกระเทือนหัวใจสั่นน้องนี่คนต่างบ้านยังน้องเบา
ไปเออเงียบไปหมดเลยทุกคน
คงจะคำ อำคำ อำคำเมื่อผิวพันสังมาเข้มมาสงนคนหล่อน้องได้มาพบพอขออยากปล่อยละแม่งลง คุณเดอาย เสียงแหบแล้ว คงมีแฟนหลายบ่เอ้ยบ่อยากเว้านำแต่ใจทะลำบ่อยากสิเมื่อของแก่น สาวน้อยสาวใหญ่คงอยากได้อ้ายเป็นแฟนตัวเลือกของหลายน้องอ้ายของคนมาแต่หัวใจของสาวขอนแก่นขอฝากไปแวะเพื่อเขาผู้พานหัวใจของสาวขอนแก่นกราบพ่อองค์แสนช่วยเป็น สะพาน
ต่อไป
โอ้นอพี่ชายเอ๋ยชายเอ๋ยพอแต่มาเห็นเจ้า ตกกระเทือนหัวใจสั่นน้องมีคนต่างบ้านยังน้องเบาคงจะคำ อำคำ อำคำเมื่อผิวมันสังมาเข้มมาสงนคนหล่อน้องได้มาพบพอขออยากลอยละแม่งลง คุณเดอาย
ผู้ใดสู
เขากินไวน์ พี่เบลเขากินไวน์กันทำไมกินขี้ล่ะคะ
คงมีแต่ ไอ้บ่อยาก แต่ใจทะลา
เขากินไวน์กัน
บ่อยากสิเมื่อของแก่นสาวน้อยสาวใหญ่คงอยากได้อายเป็นแฟนตัวเลือกของหลายน้องอ้ายของคนมาแต่หัวใจของสาวขอนแก่นขอฝากไปแดนเพื่อเขาผู้ผ่านหัวใจของสาวขอนแก่นกราบพ่อองค์แสนช่วยเป็น สะพาน
แล้วล่ะ You can speak English? A B C D E
เอา
แล้วล่ะ
พ่อคุยกับพ่อ
You can speak English? I can speak English A B C D E F G.
เราอะไร
Yes, I love you.
เน็ต
Sit down, sit down, please. Sit down, please.
ฮอน
Sit down, please.
Thank you teacher.
You're welcome, teacher. Oh, student.
เดาเดาเดา
Down, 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 down.
เดาจังไหนกาบอโลเดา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 จังไหนกาบอโล
เอ็น งานนี้ลูกเมืองขอนแก่น
ว้ายร้องถูกแล้ว
ร้องไงอยู่เด้อ
สิบอกให้
แฟนถามแล้วนี่
ไว้แค่นี้เบิดเด้อมื้อ็นี้
เอ นโอรี
งานนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จ
งานนี้ ขอน โอ้
พระเจ้าตากสิน
ยอย่าฟ้าอย่าพาเลี้ยวผิดทาง
โอเค เดี๋ยวขอบพระคุณพี่น้องทุก ๆ ท่านครับ ผมพอดีเฟซนี้เป็นเฟซของพี่เจ้าภาพที่เลี้ยงอาหารเลี้ยงส่งเราวันนี้นะครับ ก็เลยอาจจะจำกัดในส่วนของคอมเมนต์นะครับ พี่น้องอาจจะคอมเมนต์บ่ได้เนาะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับเมืองไทยแล้วครับ
รู้ว่าได้ป่ะแม่
เราเราถึงเมืองไทยกี่โมงนะแม่
แม่ต้องไป
สองทุ่มที่สุวรรณภูมิไป
เรื่องเงิน
เจอกันได้นะครับสองทุ่มที่สุวรรณภูมิ
สาธุ
สองทุ่มที่สุวรรณภูมินะครับ ไป standby ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากไปไปถ่ายรูปหรือไปเจอกันที่นั่นนะครับ ประมาณสองทุ่มนะครับ ไปรอรับได้นะครับ ผมไปแล้วสองทุ่มพรุ่งนี้ครับ ผมถึงเมืองไทยครับ สุวรรณภูมิ
ไป
ไปแล้ว
บอแม่จะลองลูกเมืองขอนแก่น
สวัสดีครับ